ต้องได้ ต้องได้แล้วแหละ ไส้กรอก หนูชอบกินไส้กรอกมินิค็อกเทลมาก เอาไปแบ็คมาคุยด้วยหน่อยสิแบ็คแบ็คอยู่ที่นอนฮะ ถ้าไปตอนนี้คือหนูต้องลุกจากตรงนี้ไป ซึ่งตอนนี้มันเหมือนทำท่าจะวิ่งหนีหนูอีกแล้ว <laughs> วันนี้มันดื้อมากพี่โดนมันเห่าแบบอะไรก็ไม่รู้เหมือนตอนนี้แบ็คแบ็คมันเป็นเออ มันเหมือนมันกลัวคนแปลกหน้า ได้ยินเสียงแปลกๆก็เห่าแหละ สงสัยเป็นหมาแบบขี้ตกใจ พี่ชอบหนังกรอบอร่อยดีหมายถึงหมายถึงอะไรอะหมายถึงไอ้นั่นน่ะเหรอ อุตส่าห์เข้ามาหาแบ็คแบ็คเลยนะเนี่ย อ้าวพี่โดนไม่ได้เข้ามาหาหนูเหรอ ไส้กรอกก่อไส้กรอก หนูรู้ว่าทุกคนในห้องเนี้ยรักหนูแหละ แต่แบบทำมาเป็นแบบหลอกรักแป๊กๆไปงั้นแหละ รู้เขินแหละดูออก ไม่ต้องมาเขินนะ จริงๆหนูดูออกแหละ FC แบ็คแบ็คงับ ไม่ FC หนูบ้างเหรอ ไม่คิดถึงหนูบ้างเหรอ ก็รอปอคุยด้วยบ่อยแล้ว อ้าว คุยด้วยบ่อยเอามึงนะคะ คุยด้วยบ่อยแยวอยากคุยกับแบ็คแบ็คบ้าง งั้นเดี๋ยวแป๊บหนึ่งไปเอาแบ็คแบ็คก่อน อ่ะ ให้แม่จับอีกแล้ว อันหนึ่งนะฮะ อ่ะ อ่ะ จุบหน่อยครับ อุ้ย วันนี้มันจุบจริงแบ็คแบ็คอะ รอปอทำแทนที่ผมอยากจะทำ อืม จุบแม่หน่อยครับ แบ็คแบ็ค <laughs> อ่าพี่เดวสวัสดีค่ะ เออ วันนี้มันเลียหน้าเฉยเลย แปลก แต่ขย้ำแก้มมันมากงุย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  <laughs> มันขู่แล้วเนี่ย มันไม่อยากให้เล่นกับมัน ขอถามหน่อยครับ ถ้าผมปวดหลังแล้วใครปวดก่อน พี่ดิษอยากได้คนไปช่วยกระทืบหลังไหมคะ หนูว่างๆอยู่ ตอนนี้หนูกำลังรู้สึกว่าเออ หนูอยากจะทำอะไรคืนให้กับ user บ้างอะไรอย่างเงี้ย ถ้าพี่ดิษต้องการคนแบบไปกระทืบหลังหนูจัดให้ได้นะคะ หนูแบบหวังดีกับพี่ดิษมากมาก โอ๊ยทำไม เดี๋ยวนะ คืออะไรไงเปล่าค่ะ ชอบลงแรง ชอบลงแรงเยอะๆ user จะได้รู้สึกว่า เออพี่เจมีประโยชน์เนาะอะไรอย่างเงี้ยโอ๊ยแป๊บนึงนะคะ ตอนนี้ทำไม โอ๊ย ขามันหลุด ตอนนี้คือขาตั้งกล้องแบบดื้อดึงมากนะคะทุกคน ทำไมวีเจใช้ความรุนแรงผมแค่สงสัย ถ้าผมคันหลังแล้วคันหน้าเป็นรถใครครับ เออ นั่นดิ คันหลังทำไมไม่เกาล่ะคะ <laughs> คันหลังทำไมไม่เกาล่ะคะ โอ้ยหัวฟูเลย ไล่จับหมาจับขาตั้งกล้องที แป๊กๆตัวหนักมากเลยอะ ทำอะไรมันเนี่ย ร้องไห้ทำไม ใครทำอะไรหนู กอดยังกับตุ๊กตา ใช่ มันมันยอมให้กอดนานๆที่อ้าดูดูมันกัดนิ้วดีเจห้องนี้คือโหดนะ สอนแป๊กร้องเพลงยังโอเคเดี๋ยวสอนก่อนแป๊กร้องตามแม่ร้องตามแม่ร้องตามแม่ มดตัวนายตัวนิดเฮ้ร้องตามดิร้องร้อง ทำไมไม่ร้องอ่ะ ร้องมดตัวนายตัวนิดเฮ้ เอาเพลงช้างเหรอ ช้าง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 เร็วช้าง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  ร้องสิร้องร้องร้องเพลง ดูหน้ามัน ช้างอะไรมึงเนี่ยแม่ดูนะ ช้าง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 อ่ะมันร้องละช้าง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  มดแดง โอ้ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้องเพลงเหรอฉันรักคุณเท่าฟ้าสวัสดีค่ะ ร้อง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  มันเหมือนจะไม่เอาอะไรเลยเนี่ย อ่าร้องแหละ ร้องให้ปล่อยนะคะอันนี้ ไม่อยากให้กอด ไม่อยากให้อุ้มด้วยอันเนี้ย เราปอพี่ขอ จริงเหรอพี่โดน เอาไปเลย เราบาโลซีรีส์ถึงไหนแล้วใกล้จบแล้วค่ะ จริงเปล่าพี่โดน ให้เลยเอาไปเลย เอาไปเลยให้ปิ้ว ดูหน้ามัน เลยกดติดตามไว้โอ้ยจริงเปล่าพี่โดนพี่โดนตกหลุมรักความน่ารัก